สำหรับคนที่เกิดวันอังคารการงานค่อนข้างดีค่ะถ้าทำธุรกิจส่วนตัวมีกิจการเป็นของตนเองผลประกอบการในช่วงนี้ค่อนข้างดีค้าขายได้ผลกําไรดีมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการค่อนข้างเยอะอยู่ในช่วงขาขึ้นเลยนะคะธุรกิจในด้านการค้าขายแลกเปลี่ยนจะดีมากงานที่เกี่ยวกับงานขายทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเซลส์พนักงานขายต่างๆ จะดีมากๆมียอดขายที่ดีเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงซึ่งคุณต้องพัฒนาให้ชื่อเสียงนี้อยู่ได้นานๆนะคะแล้วก็ดูรายละเอียดในการซื้อขายแลกเปลี่ยนให้ดีระมัดระวังในเรื่องของเงื่อนไขสัญญาราคาหรือคนที่เราติดต่อซื้อขายด้วยนะคะการเงินอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างลำบากต้องหมุนเงินกันเหนื่อยเลยค่ะมีปัญหาให้ต้องแก้ไขาถ,าถามคนที่ยืมเงินเราไปจะได้คืนไหม ตอบได้เลยค่ะว่าค่อนข้างยากต้องทวงถามกันหนักมากแล้วต้องใช้เวลาสักระยะนะคะเงินที่หวังไว้ในช่วงนี้อาจจะยังไม่มาค่ะต้องมองหาช่องทางการสร้างเงินพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสพยายามเปิดหูเปิดตาให้กว้างแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอเรียนรู้โลกของออนไลน์เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆแล้วตัวเราอาจจะเจอรูปทางการสร้างเงินใหม่ๆก็ได้นะคะความรักสำหรับคนโสด ช่วงนี้สำคัญมากนะคะขอให้ดูแลตัวเองให้ดีเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมสัสดส่วนรูปร่างพัฒนาตัวเองให้สวยขึ้นให้ดูดีขึ้นแล้วคุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆมีความโดดเด่นเป็นที่สนใจของคนรอบข้างสามารถบริหารเสน่ห์ได้อย่างเต็มที่เลยค่ะความรักสำหรับคนมีคู่เหมือนคนรักของคุณจะดูแลเทคแคร์ care, เอาใจใส่คุณเป็นพิเศษเลยนะคะอยากกินอะไรก็ได้กิน ไม่ว่าคุณอยากจะกินอะไรอยากจะไปไหนช่วงนี้แ่ละค่ะแฟนจะประเคนให้คุณถึงที่เลยนะคะอยู่ในช่วงความรักกำลังหวานชื่นซึ่งดีมากๆเลยค่ะเรื่องของสุขภาพสิ่งที่ต้องระวังค่ะระวังในเรื่องของอุบัติเหตุในการลื่นล้มนะคะในช่วงของขาเข่าค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังก็คือโรคที่เกี่ยวข้องกับกรรม,มาพันธุ์โชคลาภได้จากการเดินทางค่ะ หรือมาจากเด็กนะคะเลขนำโชคของคุณคือเลข1และเลข2ค่ะ